ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะนำเครื่องช็อปหญ้ารุ่นตอนเดียว สี่ล้อนะครับ ไปส่งให้ลูกค้าที่บ้านหนองแวง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อไปนะครับ เครื่องรุ่นนี้ก็สามารถตัดหญ้าได้ทุกชนิดนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการตัดหญ้าได้หลากหลายในเครื่องเดียวกันนะครับผม เครื่องนี้ความจุสูงสุดอยู่ที่ สาม ตันนะครับ แล้วแต่ชนิดของหญ้านั้นๆนะครับผม หากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม แปด สาม สอง นะครับผม พยัพการช่าง จังหวัดลพบุรีนะครับ ขอบคุณครับ